ครับวันนี้พบกับรายการ BossZii Castgaming นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟ Minecraft ต่างประเทศนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เข้าไปเลยครับเนี่ยพิมพ์ตามนี้นะครับเซิร์ฟ Minecraft pe ศูนย์เก้าจุดห้า นะครับ ให้เข้าไปอันที่ อืม นี่อันนี้ครับ นี่ครับ คุณจะเห็นตรงนี้นะครับ มันจะมีในตรงนี้ครับ นี่นะครับ มันจะมีคำว่า เอ่อ register นะครับ ให้คุณกดเข้าไปเลย สมัครง่ายๆ พิมพ์แค่ชื่อเรา แล้วก็อีเมล แล้วก็ password password เนี่ยสำคัญนะครับ คือเอาไว้เข้าไว้ตอนเล่นเกมนะครับ ต้องมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวเลขด้วย โอเคนะครับ นี่แต่ผมสมัครไว้แล้วครับ ผมสมัครเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ซีนอน ครับ ครับผม นี่ครับ อืม นี่ครับ เข้าอันที่สามเลยครับ รอสักครู่นะครับ อืม นี่แหละครับ เนี่ย ถ้าใครทำเพนเขาก็ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย play e x c p e จุด b e หนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์อยู่ครับ ผมก็สมัครแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เข้าไปเลยครับ อ่า สักครู่นะครับ มันหลุด รอสักครู่นะครับ ต้องใช้เวลาในการโหลดนานนิดนึง เพราะว่าเซิร์ฟผมอยู่นู่น สิงคโปร์ นี่เซิร์ฟสิงคโปร์นะครับ เซิร์ฟอื่นผมสมัครไม่เป็น สมัครเป็นแต่เซิร์ฟนี้นะครับ อืม นานจัง อืม เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่นะครับ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ เนี่ยผมเดินออกมาได้ครับ ในส่วนคนที่ยังไม่มีรหัสนะครับ เนี่ยเขาก็จะติดค้างอยู่ตรง ตรงนี้ครับ เนี่ยเวลาให้คุณใส่รหัสครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ เนี่ยแล้วคุณก็พิมพ์ตรงเนี้ย เป็นคำนี้ครับ ขีด register ครับ แล้วก็เว้นวรรคช่องหนึ่งแล้วก็ตามด้วยรหัสของคุณนะครับ นี่แค่นี้คุณก็สามารถเล่น Minecraft เซิร์ฟต่างประเทศได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมก็เดินไปเจอคนอื่นเขา มีห้องให้เลือกเล่นอะไรตะลุย Survival ตะลุย map อะไรต่างๆ นานาครับ มีกล่องของอะไรเยอะแยะครับ ส่วนวิธีเข้าเซิร์ฟนะครับ ให้กด edit external นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ใส่คำว่าไออะไรอะ player อะไรนั่นน่ะ ที่มันยาวๆครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์น่าจะประมาณนั้นนะครับ server name ก็แล้วแต่คนตั้งชื่อครับ แล้วกด add server ครับ ในทีนี้เข้าได้แล้วครับ ถ้าเข้าได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อผมจะหาจะหาทางแก้ไขให้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ